และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream สองที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Dead by Daylight อีกเช่นเคยนะครับก็ตัวละครวันนี้ที่เราจะแบบ ทุยที่เราจะหยิบมาเล่นนะครับก็จะเป็นตัว The Doctor นั่นเองนะครับมีคนอขอมานะเออจริงๆแล้วตัว Doctor เนี่ยผมว่าก็เป็นตัวละครที่อยู่กับ Dead by มาน่าจะนานแล้วนะใช่ไหมใช่ไหมว่ามันตัวแรกๆเลยปะเออมันอยู่มาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยคือมันเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับแล้วก็ที่ปรับมาล่าสุดก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับจริงๆแล้วตัวมันค่อนข้างจะเล่นไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะเราแค่ต้องกะจังหวะการวนไม้ของเซอร์ว่าเราจะต้องช็อตจังหวะไหนแค่นั้นเองเลยครับเพราะว่าเวลาตัวเนี้ยมันช็อตใส่เซอร์เซอร์มันจะพับไม้ไม่ได้ประมาณสามวิข้ามช็อตไม้เอ้ยทุย พับไม้ข้ามหน้าต่างแล้วก็กระโดดไม้ไม่ได้นะครับหลังจากที่โดนช็อตนะคลิปนี้เนี่ยที่จะเล่นเนี่ยจะเป็นการที่ไม่ใส่ add-on เลยนะครับเพราะว่าจะจะได้ดูแบบว่าแบบปกติเลยแบบว่าเผื่อใส่ add-on อื่นแล้วแบบไม่ได้ใส่ add-on อ่าไม่ได้ใส่ add-on วินัยไปนะครับก็จะดูให้เห็นจังให้เห็นถึงจังหวะการช็อตอ่าในแต่ละรอบการวนไม้แล้วว่าเราควรจะช็อตจังหวะไหนเพื่อที่เขาจะได้พับไม้ไม่ได้นะครับเค perk ที่เราใส่ไปก็จะเป็นหัวหมูนะครับฮิวช้าแขวนระเบิดอ้อมกอดความกลัวแล้วก็ Save the Best นะครับอันนี้เป็นเซฟที่ผมเล่นประจำนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมแล้วกันนะครับว่ามันจะต้องเล่นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับโอเคเดี๋ยว ตัดเข้าไปในเกมกันเลยนะครับ เอ่อไอที่มันปรับมาล่าสุดเนี่ยมันทำให้ความล่าช้าในการช็อตอะก็คือเหมือนเอ่อเหมือนเหมือนเราใส่ add-on วินัยเข้าไปติดตัวนะครับอันนี้ที่ปรับมาล่าสุดนะก็คือสักพักแล้วแหละนะครับแล้วก็เพิ่มระยะช็อตคือแค่ปรับมาสองอย่างเนี้ยผมคิดว่าตัวเนี้ยมันเก่งขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเวลาเราช็อตเนี่ยกว่ามันจะหน่วง คือคือคือเราต้องกะจังหวะช็อตใหม่นะแบบว่าคือทุกถ้าเกิดเราใส่ add-on วินัยเนี่ยเราก็ต้องกะจังหวะช็อตในการวนไม้ใหม่นะครับถ้าเกิดใส่กับไม่ใส่มันค่อนข้างจะ ต่างกันนะ เออแต่ถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ยเราก็จะเป็นจังหวะแบบประมาณนึงโอ้โห โอเคด่านนี้ไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> แต่ เออถึงแม้จะอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าจะเล่นได้ไหมนะครับแต่จริงๆแล้วคือถ้าเกิดเขาวนเยอะๆอย่างเงี้ยอ่าเขาหาจังหวะพับ safe ไม่ดีก็จะโดนเราโดนเราช็อตแล้วก็พับไม้ไม่ได้อยู่ดีนะครับโอเคนี้เราเดินมากลาง map นะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเปิด ulti นะครับน่าจะโดนน่าจะเห็นทั้งสี่คนเลยแหละผมคิดว่า โอเคเห็นคนเดียวไอเวนเอ้ยทำไมไปไหนกันหมดอ่ะ ไม่มีไม้นะครับตรงนี้เดินไล่ไปโอเคได้หนึ่งทีละ ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเคเราก็ไล่ต่อนะครับ อ่ะนี่ตรงนี้เป็นรอบเป็นรอบที่แบบห้อง safe เลยห้อง โดด ปึ๊บเราจะโดดตกมาข้างล่างเราตีก่อนครับ ไม่ทันเอ้ยโอ้โหผมปล่อยคลิกขวาไปก่อน จริงๆถ้าเกิดช็อตโดนแต่แกจะไม่ทันนะครับ แต่ไม่เป็นไรไอ้เขาวนที่เดิมเหรอ ไม่เขาฉีก ปึ๊บ ปึ๊บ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  ด่านนี้ไม่ค่อยดีครับผมบอกแล้ว อ่าโอเคเขางกไม้นะจริงๆเขาพับได้นะตะกี้แต่เขาไม่พับไม่ทันแล้วครับ ไป มับ อุ้มเลยไม่น่ามีคนรอหรอกคิดว่ามับไม่มีคนรอจริงด้วยโอเคครับ เอาแขนเสาขาวนะ เดี๋ยวหาจังหวะบอกอธิบายอีกทีนะครับ อันนี้อาจจะอธิบายไม่ค่อยได้เห็นภาพเท่าไหร่นะตะกี้มันเป็นด่านที่แบบอ้าวลุงทำอะไรอะ เข้าไปก่อนเลยหนึ่งทีเดี๋ยวกระทืบเครื่องก่อนนะแล้วเราก็ค่อยอันตินะครับ เมื่อกี้มีไอ้แว่นอยู่ด้วย ปุ่มอันนี้คือเป็นกิจกรรมนะครับที่เราทำอย่างนี้ได้โอเค เราไล่ลุงบิวแล้วกัน ปึ๊บ รอจังหวะเขาวนไม้ก่อนเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเราควรจะช็อตจังหวะไหนนะครับ ไอ้ตรงตะกี้แบบไม่นับเพราะว่าเป็นด่านเกมด้วย ไอ้เหี้ยเห็นปะมันฉลาดอะไม้มันเยอะครับมันไม่ต้องวนก็ได้ต้องกระทืบ ผมถึงบอกแล้วว่าด่านนี้อาจจะแบบใหญ่นิดนึงแต่เดี๋ยวได้แหละ อ่ะช็อต พับเลย ไม่ทันนะเมื่อกี้ระยะมันไกลไปหน่อยครับ โดดหน้าต่างจุกเด็ก ไม่ได้จุกเด็กดิห้องรูแล้วห้องรู อ่ะไม่ทันครับ มาเรากะจังหวะว่าแบบ มันจะประมาณไหนอะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเราต้องเล่นผมว่าต้องเล่นบ่อยๆอะเราจะรู้ได้ว่าแบบจังหวะนี้เราควรจะเออนี่ทำอะไรอะ จังหวะนี้เราควรจะจะช็อตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าต้องอาจจะต้องเน้นเล่นบ่อยๆหน่อย ตรงนี้ไม้เปล่า มีเขางก งกก็มาหนึ่งทีก่อน เสกไม้ไม่น่ากลัวนะครับเสกไม้แบบนี้ โอ้เขาวิ่งสวนเลยว่ะ แบบไม่ได้มองรอไม่ได้รอดูผมอะ ไล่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  ช็อตครับ รู้ไหมทำไมผมช็อต เผื่อเขามีตายยากก็เลยช็อตก่อน อ่าอ่าให้ดีให้ดีให้ดี จะสองจะสองจะสอง เอ็มเอ็กเอ็มเอ็กเอ็มเอ็กอ้าวไอ้แว่นมึงทำอะไร <laughs> อืมทำอะไร แขน โอเค ได้คนนี้นะครับ ปึ๊บช็อต พอดีครับพับไม่ได้เราเดินดันได้เลยนี่ ไม่ถึงไม้ตีก่อน ปึ๊บเดินมา ช็อต ไม่ทันผมคิดว่าเขาจะวนไม้เดิมเนี่ยถ้าเกิดมี add-on วินัยอ่ะก็คือจะทันนะเขาจะพับไม้ไม่ได้มันจะช็อตเร็วอันนี้มันจะมีจังหวะหน่วงเห็นปะทุกคนคือมันจะมีจังหวะหน่วงอ่ะพับอย่างนี้ก็ไม่รอดครับ เรียบร้อย เห็นไหม พับ safe ก็ไม่ใช่ว่าจะรอดนะทุกคนพับ safe ถ้าเกิดไม่มีไม้ต่อก็จะโดนอย่างนี้แหละ เออ คือคือการที่พับ safe มันไม่ได้หมายความว่าจะรอดถ้าเกิดเจอตัว DOCTOR อย่างเงี้ยเพราะว่าพับ safe ปุ๊บสุดท้ายมันต้องโดดไม้ไปโดดไม้มาสุดท้ายถ้าเกิดเราโดนช็อตมันก็จะโดดไม้ไม่ได้อยู่ดี เห็นไหม อ่ามันใช้ balance อีกแล้ว ปุ๊บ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  บัตรลัดขึ้นครับ อยู่นี่สองคนเลย หลายคนเลยไม่ได้ไม่ได้แค่สอง เมื่อกี้มีอีกคนหนึ่งนะวิ่งมา ไปไหนแล้ววะ สวัสดีจ้า พับเนี่ยพับอย่างเงี้ยก็ไม่โดนก็โดนอยู่ดีครับเห็นปะคือการที่พับ safe อ่ะมันก็คือ ไม่ใช่ว่าพับ safe เราจะรอดเสมอไปนะครับพับ safe ก็อาจจะไม่รอดก็ได้ ช็อต พับไม่ทัน เห็นไหมนี่ ต้องต้องต้องดูต้องดูจังหวะเอาอะทุกคน เออ ต้องกะจังหวะแบบว่าถ้าเกิดรอบประมาณนี้มันจะแบบ พับไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเออ ลองลองใช้ skill แล้วช็อตเซอร์ดูครับว่ามันหน่วงประมาณกี่วิก่อนเขาจะเข้าไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องโดนช็อตก่อนนะ เออมันจะต้องโดนช็อตก่อนประมาณสักแป๊บนึงอ่ะแล้วก็เขาถึงจะเขาถึงจะเข้าไม้แบบไม่ไม่ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเออ เน้นเล่นเยอะๆผมว่าทุกตัวแหละครับที่ผมบอกไปเลยเวลาเล่นเกมคือผมว่าทุกเกมแหละไม่ใช่แค่เกมนี้หรอกทุกเกมคือถ้าอยากเราอยากเราอยากเล่นได้ดีเราก็ต้องเล่นเยอะๆอะ ครับมาแต่พับก็ไม่ save ครับ ไม่เป็นไร เดินลงทางนี้ก็ได้ ไม่รีบ ไม่ทัน เขารู้อ่ะ เวลาเจอเซอร์ได้เป็นเขาก็รู้ครับว่าเขาต้องพับจังหวะไหนเพื่อที่จะไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะวิ่งไปแผ่นนู้น ไม่ทันพับพับไม่ทันแน่นอนครับ ยังไงก็ล่วง อ๋อมี save มีตายยาก มีตายยากก็เท่านั้นเพราะว่าไม้ไม่เหลือแล้ว ก่อนการตันไปเลยครับอืม เผื่อเขารอพับไม้ ไม่รอด
Oh, no, that wasn't you. <laughs> Never you mind.
กดการตันตะกี้คือ skill ของกิจกรรมนะไอ้เหี้ยไม่ได้เปิดกล้องนี่หว่า โอ้โหมันไม่ฮิวแล้ว มันไม่ฮิวแล้วจังหวะนี้คือ no heal แล้วใช่ไหมเพื่อนเครื่องมันจะเสร็จหมดแล้วครับโอเค อ้าวสวัสดีหนู ทำไมถึงไม่ฮิวกันล่ะหืม ทำไมถึงไม่ฮิวกันล่ะหืมเราจะตัดเครื่องปั่นไฟอย่างเดียวไม่ได้นะจะไม่รอดแล้วนะ ไป โอ้คือไม่ได้ด่านปกติถ้าเกิดได้ด่านปกติจะเห็นภาพชัดเลยนะว่าแบบ ควรช็อตจังหวะไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะไม้ไม่เยอะขนาดนี้อันนี้คือไม้พอไม้มันเยอะเซอร์มันเล่นง่ายครับเซอร์มันแค่แบบฉีกไปเรื่อยฉีกไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย แบบพับ save แล้วก็ไปเรื่อย โอเค เหลือเดไว้คนเดียวครับ เดไว้จ๋า อยู่ไหนจ๊ะ มันเจ็บอ่ะผมว่าน่าจะหาไม่ยากนะ ไปไหนวะ ผมว่าไม่ใส่ add-on เนี่ยกำลังดีผมเคยใส่ add-on วินัยไปแล้วมันช็อตเร็วเกินแล้วมันแบบ จับ ทำอะไรอ่ะ <laughs> มันแบบว่ามัน การจับจังหวะผมรู้สึกว่ามันเร็วไปหน่อยเวลาเราใส่ add-on วินัยอ่ะมันช็อตคือเวลามันใส่วินัยไปช็อตแล้วมันออกเลยนะ เออ ผมรู้สึกว่ามันเร็วไปหน่อยแบบไม่ไม่อาจจะไม่ work อ่ะส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ work อืม คือสมมุติเขาวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยลองดูจังหวะครับสมมติเอารอบไม้ที่มันโอเคโอเคหน่อยนะวะตรงสมมติตรงนี้ไม้ใช่ปะ เราเขาวิ่งมาประมาณประมาณตรงเนี้ยเขาวิ่งมาถึงประมาณตรงเนี้ยใช่ปะเราก็ต้องเริ่มช็อตละช็อตปุ๊บแล้วเราก็เดินไล่ปึ๊บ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 เขาพับไม้ไม่ได้ใช่ปะพอถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ช็อตใหม่ปุ๊บ ถ้าเกิดเขาเลือกที่จะหลบหลบช็อตเราอะส่วนใหญ่เขาก็จะเสียลายวิ่งแล้วก็จะโดนเราตี เออ ประมาณนั้นแล้วไอ้นี่ไปไหนแล้ววะไอ้ลุงบิวเนี่ย เออ แถวนี้ปะเมื่อกี้ผมตีเขาแถวนี้ โอเค ใช่คือหลักๆเน้นเล่นเยอะๆครับแล้วก็ดูจังหวะช็อต ดูจังหวะจะหากะจังหวะช็อตดีๆว่าแบบเออเราควรจะต้องช็อตจังหวะไหน เออเวลาเขาวนปุ๊บเรากะจังหวะช็อตรอบนี้นะในนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่าเซอร์มาเล่นเป็นด้วยแล้วก็ด่านเป็นด่านเกมด้วยแบบสมมุติจังหวะเขาวนอย่างเงี้ยเนี่ยเมื่อกี้เห็นปะเขาเขาวนไม่ได้นะเนี่ยรอบเนี้ยที่เขาพับ safe อ่ะ เอออ่ะสมมติตรงนี้เป็นไม้ใช่ไหม เขาวนมาปุ๊บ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 เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามเราปุ๊บใช่ปะมันมาปุ๊บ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 พอเราอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงนู้นเขาช็อตปุ้มพอโดนปุ๊บเขาก็จะพับไม่ได้แล้วเราก็เดินไล่ครับคือคือเล่นบ่อยๆเราจะรู้เลยว่าว่าจังหวะช็อตคือมันจะประมาณไหน เราช็อตตอนนี้เขาเข้าไม้ไม่ทันช็อตตอนนี้เขาโดดไม้ไม่ทันช็อตตอนนี้เขาโดดเอ่อโดดหน้าต่างไม่ทันนะ ทุกคนหลักๆคือเล่นเยอะๆแต่นี่อาจจะไม่เห็นภาพมากนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางช็อตที่ได้เห็นแล้วแบบเออเอ้ยทำไมช็อตนี้แม่งพับ safe ไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่งก็รู้ว่าแม่งไม่แม่งไม่ทันเราก็รู้ว่าถ้าเกิดเราช็อตแล้วมันไม่พับเนี่ยมันก็จะโดนนะอะไรเงี้ยแต่รอบเนี้ยไอเกมด่านเนี้ยมันเป็นด่านเกมมันอาจจะอาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็ประมาณนี้นะก็คือเล่นบ่อยๆจับจุดจับจังหวะมันจะมีจังหวะของมันนะว่าเราควรจะต้องช็อตจังหวะนี้แหละปุ๊บพอโดนเขาโดนจังหวะนี้ปุ๊บเขาจะเข้าไม้พอดีพอเขาเข้าไม้พอดีแล้วเขาจะพับไม้ไม่ได้แล้วเขาก็ต้องวิ่งวนต่อแต่ถ้าเขาเลือกที่จะวิ่งวนต่อเขาก็จะวนมาวนวนมาหาไม้อีกทันอีกอีกรอบหนึ่งไม่ได้ นะก็คือจะโดนตีก่อนนั่นเองนะจริงๆตัวนี้เก่งมากๆเนี่ยไม่มี add-on เลยนะเจอด่านเกมด้วยเจอเซอร์เล่นเป็นด้วยนะเนี่ยจุติแปดสิบเนี่ยพวกนี้เล่นเป็นนะเนี่ยเออแต่ว่าก็ยังได้เพราะว่าตัวมันเก่งนะหรือเปล่าหรือ หรือว่าเซอร์มันไม่เซอร์มันมึนไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> คู่มือ killer คลิปต่อไปอยากดูตัวอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผม <coughs> เจอกันครับ